ครับวันนี้ ผมใช้มือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบันไดสวรรค์ตรงนู้น อันนี้ที่ วัดป่าพระเจ้าอุทุมพรจังหวัดลำปางนะครับ มาเที่ยวได้นะครับเนี่ยครับ มีดอกทานตะวันสวยๆให้ถ่ายด้วย ช่วงนี้มันจะแห้งหน่อยนะครับ แนะนำให้ มาช่วงนี้เลยเพราะว่า นี่นะครับมีบันไดสวรรค์ แล้วก็มี แลนด์มาร์คสะพานหัวแตะครับนี่ ให้มาถ่ายรูปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมขึ้นไปบนบันไดสวรรค์นะครับ ไปกันเลย ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สูงมาก ดูความสูงสิครับ เดี๋ยวผมโชว์ความสูงครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นวิวสวยมาก เนี่ยนะครับ เราสามารถมาถ่ายรูปได้ด้วย เนี่ยครับ เห็นวิวหมดเลย เห็นวิวข้างหลังหมดเลยนี่ สวยไหมครับ เห็นทุ่งนาด้วย ถ้ามาตอนเช้าๆจะมีหมอกนะครับ สวยมากเลย เนี่ยครับ โคตรเสียวตกเลย อันนี้สูงประมาณ10 เมตร 10 เมตร 20 เมตรได้นะครับ ดูดิ ในกล้องอาจจะดูไม่สูงนะครับ แต่ความจริงสูงมาก โอ้ สวยมาก ขึ้นมาถ่ายรูปกัน ขึ้นได้1 ถึง 2 คนนะครับ ห้ามเกิน2 คนนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าสูงมาก <laughs> กลัวมาก โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบันไดสวรรค์ที่วัดป่าอุทุมพรแค่นี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ